สวัสดีครับทุกคน นี่ได้เรือยางมานะครับ เรือยาง อินไทม์300นะครับ นี่นะครับเรือยาง อันนี้นั่งได้ประมาณ3คนนะครับ3คน นี่ครับเรือยาง อินไทม์ นี่ครับเตรียมตัวแล้วครับเผื่อน้ำมา ตัวใครตัวมันนะครับ เรือก็ได้ซื้อมาแล้วครับนี่ครับ แกะออกมานะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาสูบดูครับว่ามันจะใหญ่ประมาณไหน นี่เรือมาแล้ว ครับ แถมสูบมาให้ด้วยนะครับแถมสูบมีเชือก มีเชือกให้ด้วยนะครับ มีที่สูบนะครับเรือนะครับ ที่สูบเรือ นี่นะครับของแถมนะครับ อันนี้มีไม้พายด้วยนะครับไม้พาย แล้วก็มีจุกลมนะครับจุกลมสูบมีกาว ไว้รอ น่าจะเป็นที่ปะนะครับถ้ามันรั่วนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสูบดูครับว่ามันจะใหญ่ประมาณไหนนะครับ สำหรับ <coughs> เรือยางตัวนี้ นะครับ ราคาก็ 1,500 นะครับ 1,500 บวกครับ 1,500 บวกแล้วแต่ร้านนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาสูบดูเลยครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูครับ ลองครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไร ซื้อมาต้องลองนะครับผม ลองเปิดกันดูก่อน โอ้สวยครับทุกคนสวยครับ นี่ขนาดเปิดออกนะครับยังไม่ได้สูบนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะสูบดูครับ ลายสวยเลยครับผมเนี่ย น่าจะทนอยู่นะครับ พื้นก็หนาดีนะครับพื้น น่าจะมีที่นั่งให้ด้วยนะครับที่นั่ง นี่ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นอะไรนะหมอนอะไรเนี่ย
หมอนนั่งนี่แหละ
หมอนนั่งนะ นี่จะเป็นน่าจะเป็นหมอนนั่ง โอ้สวยครับลายสวยครับ เดี๋ยวทำการสูบดูนะครับมันจะ พองโตขนาดไหน
เอาเต้นแล้ว
นี่เริ่มสวยแล้วครับเดี๋ยวขอเวลาเตรียมลมก่อนครับ นี่นะครับทุกคน รูนี้เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับผมรูยางนะครับ นี่เพิ่งเอามาใหม่นะครับเพิ่งมาส่งวันนี้เลยหมาดๆเลยนี่ครับ เราจะให้รูนี้นะครับเราเอามาขันใส่รูนี้นะครับ ใส่รูตรงนี้นะครับนี่นะครับ เป็นจุกลมนะครับนี่ครับ เราจะมาขันใส่ท้ายเรือนะเขาเรียกนี่ท้ายเรือเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเสาน่าจะเป็นที่เสียบไม้พายนะครับ อันนี้ครับลูกจุกลมแล้วก็นี่ลมนะครับ สำหรับใครมีปั๊มลมก็ ไม่ควรเสี่ยงนะครับกลัวมัน รับลมไม่ทันแล้วมันจะระเบิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลา <coughs> ใส่จุกลมก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนต่อจุกลมเป็นประมาณนี้นะครับ ไอ้ส่วนตัวบนนี้ก็น่าจะคนละส่วนกันนะครับ น่าจะมีที่จุกลม3จุก เราน่าจะเติมข้างนอกก่อนแล้วก็ค่อยไปเติมข้างในนะครับ น่าจะมีที่นั่งนะครับ น่าจะเป็นหมอนที่นั่ง2อันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสูบตรงนี้ดูก่อนครับ สูบข้างหลังข้างตัวมันก่อนนะครับ สูบตัวมันเสร็จแล้วค่อยดูครับมันจะเป็นยังไงนะครับรูปทรง ครับเดี๋ยวขอเวลาสูบสักครึ่งหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้เหนื่อยเหมือนกันครับผม นี่ครับสูบขึ้นก็เป็นประมาณนี้ครับ โอ้ทรงสวยครับเดี๋ยวต้องสูบท้องเรือนะ จะมีสูบท้องเรืออีก นี่ท้องเรือเลยยังไม่สูบนะครับนี่ จะมีท้องเรือเลย สูบขึ้นก็น่าจะหนาขึ้นอันนี้สูบอีก แคมข้างนี่ก็ต้องสูบอีกนะครับนี่ แคมข้างก็สูบอีกนี่ แคมข้างสูบท้องเรือนะครับโอ้ ใหญ่ครับใหญ่ สองสาม สองผู้ใหญ่หนึ่งเด็กนี่ได้ก็ได้นะครับนี่ ว่าใหญ่อยู่ สำหรับเรือ ก็ ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ นี่ครับก็น่าจะเดี๋ยว ผมจะสูบให้มันเป็นรูปเป็นทรงให้หมดนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่มารีวิวเรือลมนะครับเรือลม นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ ประกอบไม้พายขึ้นมาแล้วครับเนี่ยไม้พาย มี2อันนะครับ น่าจะเป็นพายคนเดียวน่าจะเป็น2คันยักษ์เลย มีรูให้ใส่ไม้พายเลยนะเนี่ย สไตล์ท่องเที่ยวครับ นี่มีรูใส่ ด้าม ใส่สำหรับคนที่ชอบตกปลานะครับ ปลา มีเชือกให้นะครับ เชือกไว้ผูกนะครับ สวยครับสวย นี่นะครับก็ น้ำท่วมก็อาจจะช่วยได้นะครับ นี่ อย่างน้อยก็ ลอยได้ครับ สวยนะครับนี่ ราคาพัน รอ ตอนนี้รอครับรอสถานการณ์ครับ น้ำมาเมื่อไหร่ลอยเมื่อนั้น น้ำมาเมื่อไหร่ลอยเมื่อนั้นครับ เรือเรา เตรียมตัว ตกปลาได้ครับนี่ไปเที่ยว ตกปลาสบายสบายเลยครับ นี่ครับ หน้าประมาณ3 เมตรได้ไหมนี่ถึงไหมนี่ เนาะ3 เมตรได้ไหม3 เมตรแหละ อยู่ประมาณนี้แหละผมว่า 300ก็น่าจะ3 เมตรนี่แหละ เรือ อันนี้ของพี่จีนนะครับโอ้โห พี่จีนผลิตทุกอย่างครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นวิธีบอกว่าอะไรอะไรนะครับ นี่ก็อาจ ต้องเอาใช้โทรศัพท์แปลนะครับอันนี้ก็ ถ่ายให้ดูกัน นี่ครับรูปเรือก็จะประมาณนี้นะครับ ของจริงก็ใหญ่ครับ ประกอบไม่ยากครับใครซื้อมาก็ขอให้มีแรงเติมลมนะครับ สูบลมจะเหนื่อยหน่อยครับ นะครับ สูบลมจะเหนื่อยหน่อยประกอบพวกนี้ก็ไม่ยากครับ สำหรับใครมีสายปั๊มลมก็จะง่ายนะครับ ไม่เปลืองแรง สวยครับสวย ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ สวยงามมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ